คุยอะไรกันมายังไงบ้างคะ
ก็คือนัดตีกันนะครับ เล่นสามสิบใบครับ
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อืม
พี่เดี๋ยววันนี้ขอลองทำ scoreboard ในคอมนะพี่
ทั้งสองฝ่ายจะรอคนในแก๊งก่อนหรือเปล่าคะ
คุยเลยก็ได้ครับคุยเลยนะครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะคุยอะไรกันมายังไงบ้างคะ
ก็คือนัดตีกันนะครับ เล่นสามสิบใบครับ
อันนี้คือคุยตกลงกันมาแล้วเรียบร้อยไม่มีต้องพูดคุยอะไรต่อในสภาใช่ไหมคะจะได้สรุปเลย
ไม่มีครับไม่มี
ใช่ครับ
ครับ เอ็กซ์ ดี KyoSuay เริ่มวันไหนคะ
เริ่มวันที่เก้าครับ
วันที่เก้าสามสิบมูลค่าบัตรประกันกี่โมงคะ
เริ่มเริ่มใช่ไหมครับ
มูลค่าบัตรประกันกี่โมง
อ่าหมายถึงว่าสามสิบมูลค่าบัตรประกัน
คืออะไรวะ
อ๋อ
เวลากี่โมงคะ
เวลาเริ่มเริ่มใช่ไหมครับสักสักทุ่มหนึ่งได้ไหมครับ
เริ่ม ทุ่มหนึ่งปะ
โอเคครับได้ครับ
โอเค ทุ่มหนึ่งครับ
โอเคค่ะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะมีอันนี้ อันนี้อาจจะบอกสภาให้รับรู้คือ จะมีตีสองครับ เล่นถึงตีสองแบบว่าหลังตีสองยังไม่มีไฟท์ใหญ่แล้ว แต่ถ้าแบบว่าเพื่อนโดนอุ้มอาจจะช่วยเพื่อน แต่จะไม่มีอุ้มแล้วอะไรเงี้ยครับ หลังตีสองงงไหมครับ
ก็คือเป็นการตกลงทั้งสองฝ่ายว่าถ้าถึง
ใช่ครับใช่ใช่อัน
แล้วแล้วถ้าเลยตีสองนี่คือยังไงเอ่ย
ก็คือสมมติว่า เอ็กซ์ ดี อุ้มผมอยู่ใช่ไหมครับ แล้วแบบว่าผมไปเก็บตัวหลุดเนี่ยแต่ผมจะไม่อุ้มแล้วอะไรเงี้ยครับช่วยแค่แค่ช่วยเพื่อนพออะไรเงี้ยแล้ว
ปลาไหล
เอ็กซ์ ดี ก็จะไม่อุ้มผมอะไรเงี้ยครับ
อ่าอันนี้คือ
ไม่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 ทำเคสเพิ่มแล้วประมาณนั้นครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้คือหลังตีสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะก็คือจะเล่นกันไปเรื่อยๆเหมือนกฎปกติเลยจนถึงตีจนถึงตีสองแต่พอหลังตีสองเนี่ยจะตีอะไรกันก็แล้วแต่แต่จะไม่มีการห่อเกิดขึ้น
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งผิดสัญญาอันนี้ได้คุยอะไรกันมาก่อนไหมคะว่าจะยังไง
ไม่มีครับไม่มีก็ผมไม่ทะผมไม่นี่อยู่แล้วครับ ไม่ไม่ผิดอยู่แล้วผม ถ้าผิดก็คุยกันได้ครับ
โอเคค่ะถ้ามีการผิดสัญญากันงั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีในอนาคตแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
อันนี้คือนัดมาคุยกันเนี่ยเป็นการเล่นแบบกระชับมิตรใช่ไหมคะไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อนถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีครับ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
น่าจะประมาณเนี้ยครับคุณเบล
โอเคค่ะถ้าไม่มีอะไรทั้งสองฝ่ายแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะแยกย้ายกันได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมครับสบายผมครับเอ็กดีขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่สวยขอบคุณครับไป
ขอบคุณค่ะ
สลีปปะเนี่ยอันนี้
ที่เขาประมูลมา
ถูกต้องว่าเราเราซื้อขั้นต่ำไง
เย่เย่ออกนี่เลยไหม
ตอนนี้เลยก็ได้นะตามมา
คุณชี
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน yeah.